ดูขนุนใหญ่ๆ โดยมีไกด์พิเศษไกด์ หน้าตาดีหน้าตาหล่อที่สุดนะครับ <laughs> ของคลิปนี้อ้าว สวัสดีครับ เราอยู่กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel วันนี้เราจะมาดูขนุนใหญ่ๆ โดยมีไกด์พิเศษไกด์ หน้าตาดีหน้าตาหล่อที่สุดนะครับ ของคลิปนี้อ้าวสวัสดีครับ เรามาพบน้องกินเต็มครับทำอะไรวันนี้
ครับ มาดูขนุนลูกใหญ่
โอ้มาดูขนุนนะครับสำหรับวันนี้เนาะหลังจากที่ฝนตกเมื่อกี้เนี่ยครับหลังจากที่ฝนตกเราพาดูความสดชื่นของต้นไม้โดยเฉพาะเริ่มต้นที่ขนุนก่อนไปเราไปดูอะไรบ้างพา FC เราไปดูอะไรบ้างไป นี่ครับขนุนทองประเสริฐลูกใหญ่มากนะครับ ไป อันนี้น้องกินไปละ ไประวังอันนี้ด้วยระวังยุงด้วยนะ เป็นไงฝนตกเมื่อกี้เนี่ย เป็นไงอย่าไปยกอย่าไปยกปล่อยมาไปเราไปนู้นเป็นไงบ้างฝนตกเมื่อกี้
ก็ชื่น
ชื่นถือเสียมนี่ไปด้วย
ทำไมอ่ะ
เผื่อมีงู เผื่อมีงูจะได้ป้องกันตัว ไม่เป็นหรอกพูดเล่นเฉยๆ <laughs> เดินไปช้าช้าช้าๆโอ้หญ้าอะไรข้างหน้าเนี่ย
หญ้าเลย
หญ้าคา หญ้าคาระวังมันบาดเท้านะแต่ดีๆจะเจอเห็ดปะเนี่ย
ไม่เจอละ
เดี๋ยวจะพาไปดูเจอเห็ดนะครับถือว่าธรรมชาติใน ช่วงเที่ยงนี้นะครับหลังจากที่ฝนตกท้องฟ้าสีครามเลยนะครับเราพาเลาะสวนหลังฝนตกเนาะ ว่า เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ต้นไม้ทุ่มฉ่ำมากนี่ก็ต้นพยุง ปลูกได้ประมาณปี2ปีนี่แหละครับก็ อาจจะอยู่ใต้ร่มไม้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่เขาก็ดีตัวสูงอยู่เนาะ เป็นไงป่าเห็ดไอ้ตรงนี้เป็นอะไรเป็นตาแสงปะ ตรงที่เขาฝังตาแสงไว้ปะตัวนี้
นี่
ตรงนี้แหละ กระดูกตาแสงอยู่นี่แหละ เจอเห็ดไหม
ไม่เจอ
เจอได้ดูดิมีเห็ดปะ
ไม่มีเนี่ย
ไม่มีเนาะไม่มี เดินช้าช้าช้า
ตรง
เดินช้า
ว่าตอนไปเจอตรงนี้แต่มันหายแล้ว
ๆมันหายแล้วเหรอเห็ดอะไรวะ เห็ดอะไรวะ
ตามมาสิ
แล้วระวังตกสะพานนะเดินดีๆเดินดีๆก็ถือว่าเป็นสะพานไม้ไผ่ที่ทำไว้ได้ 2-3 ปีแล้วนะครับ ช่วงที่น้ำท่วมสวนก็ท่วมสะพานนี้เลย ท่วมสะพานนี้เลย ท่วมสะพานนี้เลยเนาะก็ช่วงนี้ฝนตกบ้างก็มีน้ำ ชุ่มฉ่ำ
โอ๊ย
ไป ไปเลยเดินดี
ก็เสียมนี่แหละ
ๆฮะ ทำไม นี่ครับก็ข้างๆก็มีต้นมะพร้าว อันนี้ก็ซ่อมแซมหน่อยกันความเหนียวอย่าไปเอาไม้ไปเขี่ยเดิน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 ไปได้ เดินไปได้เดินไปได้ นี่ครับก็ถือว่า เราได้ซ่อมไปแล้ว แข็งแรงไม่ต้องกลัวหักนะฮะสะพานไม้ไผ่ไม้ไผ่เองก็ เขาเหนียวอยู่แล้วคุณสมบัติของไม้ไผ่เนาะ ก็มีคุณสมบัติที่เหนียว เหนียวแน่นอยู่แล้ว
หอยใหญ่มากเลย หอยใหญ่ทำไมใหญ่จัง หอยใหญ่เหรอ
ใช่ใช่ไหนหอ
เนี่ย
ยเชอรี่เหรอ
มันใหญ่มากเลย
หอยเชอรี่หอยเชอรี่
ใหญ่ใหญ่
ไม่ใช่หรอกวะ ป่ะ แล้วเป็นไง เขียวดีเปล่า
เขียวดีมากเลย
เขี
เขียวดีมากเลย
ยวดีมากเลย อ๋อวันนี้
ข้ามไม่ได้แล้ว
ทำไมมะพร้าวนั้นตอนมันตกลงแล้วลุงบัตรไม่ได้เก็บเหรอ
ลืมเก็บนะสิ
ฮะ
ลืมเก็บนะสิ
ทำไม
อุ้ยก็พี่ปอลืม
ลืมเก็บยังไง
ทำก็ลืม
ฮะ
ลืม
ลืมยังไง
ก็ลืมแบบ ตอนแรกเขาไม่ลืมนะ
ฮะ
ตอนแรกเขาไม่ลืมแต่ตอนที่สองลืม
ทำไมลืม
ก็ลืมก็
ไป ไป
เขาก็ลืมได้นี่
ไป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 
อันนี้คือต้นกล้วยเหมือนกัน
อืม
ทางนู้นเลยเพิ่งปลูกผักขะ
อืม
อันนี้ก็มะพร้าวเหมือนกันนะ
ไอ้มะพร้าวโอ้
เฮ้ยเสียงได้
โอ้ เสียงใจมาแล้วไป นี่นี่นี่ต้นมะพร้าวเป็นไงมะพร้าวต้นนี้เยอะ
เยอะเยอะ
เยอะไหมเยอะไหม
เนี่ยข้างหลังก็มีนะ
เอ อ นี่แหละ เดินดิสะพานดิไปสะพานดิ สะพานดิเดิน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 ไปเดินไป
สะพานนี้
เดินข้ามไปโอ้เลาะเลยนะ เลาะเลยเลาะเลย
เสือก็มีเนาะ
เออ
สวนเราอะ
ไป ไปเลยไปเลย ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ ลงมาเลย ลงมานั่นแหละน้องเจเต็มพาเลาะสวน หลังจากฝนตกเนาะดูความชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นของต้นไม้หน่อย
ว้า
เกี่ยวกับจีโดยเฉพาะดงกล้วยเนี่ยที่เราถ่ายไปก่อนหน้านั้นแล้วก็ น้ำท่วมมากในช่วงนั้นเนาะไปรีบทายากันยุงกับยายมานี่ลงมาลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างโอ้ไปไป ไป โอ้นี่ผักชะอมหำนี่ปลูกกับยายนะเนี่ย ผักขาเนาะ จำ จำด้วยไหม จำได้ไหม
ทำได้แต่
ฮะ มาแล้วเดี๋ยวก่อนเดินช้าๆดิจะรีบไปไหน นี่ครับถือว่าผักชะอมที่ปลูกเมื่อ 2-3 วันที่แล้วก็ฝนตกลงมาพอดี ก็ชุ่มฉ่ำหน่อยนิดนึงแต่ว่าตกก็ไม่มากเท่าไหร่เนาะแต่ก็เห็นความ ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำของต้นไม้อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดที่กำลังเติบโตอยู่ ปลูกได้ 3-4 เดือน อะโวคาโด นี่แหละอะโวคาโดเนาะ นี่กำลังเติบโตอยู่ นี่ครับอีกไม่นานต้นไม้ต่างๆได้รับน้ำขจี ธรรมชาติในยามบ่ายๆนี่แหละครับ นี่ต้นมะละกอ แขกดำแขกนวลเนี่ยนะครับอาจจะ ชุ่มอาจจะรวมกลุ่มกันหน่อยเพราะว่าพื้นที่ช่วงนั้นน้ำมันท่วมไปเลยรีบปลูกเอาไว้ก่อนเนาะ อ้าวมาปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน ปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน อันนี้ก็ เร็ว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  ปิดคลิปก่อน อ้าวยังไง อย่าลืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคนได้เพจของดิ channel
ครับหลังจากที่น้องจะเตรียมพาเลาะสวนเมื่อกี้เนาะ หลังจากที่ หลังจากฝนตกเนาะ หลังจากฝนตกเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดิ แล้วอย่าลืมฝากอะไร
กดไลค์กดแชร์ทุกคนได้เพจของดิ channel
น้องกินเต็มเนาะจะมาคลิปใหม่ๆมาให้เนาะ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีสวยๆสวัสดีหล่อๆยังไง
สวัสดีค่ะ
ครับบุญปูนสวัสดีครับ